ปอปลาตากลม ปอปลาตากลม
ใช่อะใช่อะ ปลาตากลม
ปอปืนตำชัน
อืมผึ้งทำรัง ปู
ปอป่าโตนตาล
อืม
ปอปานวันตั้ง
เก่งมากค่ะ ปู ป
ปอปันตาอาดตาน
ู ป
บอตำเป่าตานไป
ู
มอมาจึดตา
ปู
มอมาจึดรับยอยักษ์เขี้ยวใหูญ่
ป ปูยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เลย <laughs> อ่ะคุณสันพูดคำว่าปูแล้วปู
รอเรือไปไป
อืม
จอดินไต่ยาววอแหวนโดนยาตัตยาเนียบหนาว
อืม ปู
ต่อต่อ
อืม ใช่ใช่ป
ต่อต่อรอูตี
ปู
ต่อตายาเนียบหนาว
เก่งละ อืม
ต่อเสือตาตานอน
ใช่
สอหีบไก่
ช้าง
ป้า ตาเดือ
ช้าง สันพูดด้วย ช้าง
ยาตุยาป้าไปเหรอ
เต่า อืมจุฬาท่าพยอง
อ่านเนื้อนะนอรักพูด
ตาโต
โต
กบ กบร้องไง อบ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 
อบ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 
อบอบ มด มดแดงกัดแข้งกัดขา
ตา
กัดเสื้อ กัดผ้า ตึ้งแฉ่งตึ้งแฉ่ง
ตัน
<laughs> ใช่ป่ะ อืม
ตาป้าปูตาป้าตามตาป้าโตน
ก บ อืมกับพระพุทธกับพระธรรมกับพระสงฆ์ อืม